โจ๊ะโล๊ะมากิ๋น ฮักเนื้อฮักเนย บุฟเฟ่ต์ 199 บาท กิ๋นได้บ่อั้น บ่จ๋ำกัดเวลา กิ๋นได้กู้อย่าง หมู เนื้อ ทะเล ของกิ๋นเล่น ของหวาน ไอติม ร้านอยู่แม่ริมเจียงใหม่ครับ บนถนนเส้นแม่ริมแม่โจ้ ของเปิ้นนักแต๊ๆ ตักเองได้เลย ส่วนหมูสไลด์ เนื้อสไลด์ เปิ้นเสิร์ฟหื้อเป๋นถาดใหญ่แบบนี้เลย บุฟเฟ่ต์ตี้นี่เลือกได้สามแบบเน่อ มีแบบย่างเนย ชาบู และหมูกระทะ เครื่องดื่มรีฟิล 39 บาท จัดหมูกระทะก่อนเลย ใส่หมู ใส่เนื้อ สุกแล้วก็กิ๋นได้เลย ลำ น้ำจิ้มลำๆ สูตรเฉพาะของร้าน มาแบบครบรสเลย มีเป๋นหกแบบปู๊น จะเป๋นแบบไหนก็ลำ มาต่อกั๋นตี้กระทะย่างเนย วันนี้โจ๊ะโล๊ะจะผัดจิ๊นงัวออสเตรเลียครับ เมื่อจิ๊นสุกแล้วก็เอาชีสอุ่ยๆ ลงไปเลย ว้าว ยืดยืด งำ ลำ หรือจะย่างจะอี้ก็ได้เน่อ มากิ๋นชาบูกั๋นต่อ กิ๋นผักเหียน้อย ใส่กุ้งนักๆ ว้าว กิ๋นกุ้งก่อนเลย กิ๋นตึงเปลือกมันเนี่ย ขี้คร้านแกะ จิ๊นนุ่มๆ ลำ จิ๊นย่างเนยก็หอม ลำ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 4 โมงแลงถึง 5 ทุ่มครับ